สวัสดีครับผมอยู่กับผมจอมซนนะฮ้าบ วันนี้เราก็จะเล่น Solar Smash เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า เพิ่มเติมเนี่ย เราจะเล่นอาวุธใหม่ที่ผมปลดล็อกได้นะครับ ก็คือตอนนี้ผมเวลสิบแล้วนั่นแหละ มาเราเริ่มกันเลย อันนี้ก็จะเป็นโลกนะครับ นี่เราเริ่มตั้งแต่นี่ อันนี้คืออุกกาบาตฮะอ่ะ อันนี้คืออุกกาบาตปกติ ปุ๊บ ป้อม นี่ เมื่อกี้ใครเห็นไหม มันจะมีแบบเวลาไปถึงชั้นบรรยากาศโลก เห็นไหม จะเป็นไฟ ขึ้น นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นอุกกาบาตที่เป็น แต่ว่ามันไม่ใช่ความร้อน เป็นหิมะ เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนลำแสงแช่เย็น เนี่ย นี่ แล้วทีนี้บนน้ำบนโลกก็จะหาย มันก็จะแข็งนั่นแหละ หรือไปบนโลกก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง นี่ ไปหาประเทศไทยร้อนร้อน นี่ ประเทศไทยร้อนนี่นะ เอาไปเลย เยอะๆเลย โอเค เราไปเอาชิ้นต่อไปกันดีกว่า อันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็เป็นผลอุกกาบาตเฉยๆ อืม แค่นั้นแหละ นี่ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ปกติจะเป็นอย่างนี้ นี่มาชน ปื๊ดระเบิดเลย แต่อันนี้จะเป็นลูกสเป็นสกินมากกว่า เดี๋ยวไปถึงแกนโลกเดี๋ยวโลกหาย ปึ๊บเอาปุ้ม ปึ๊บสะเทือนทั้งโลก น่านไงว่าแล้ว ชิปแล้วนะครับทุกคน ผมทำถึงแกนโลกเลย ตลอดบาท ไม่ถึง โอ้โห แต่หายไปครึ่งโลก อุ้ย เหลือแค่หนึ่งพันล้าน โอเค ผมขอรีเซ็ตแป๊บ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นหลุมดำ หลุมดำปกติเนี่ยจะอันเล็กนิดนึง เป็นสีน้ำเงิน ครับ แต่หลุมดำอันใหม่เนี่ย เจ๋งกว่าเดิม สีส้ม อันใหญ่กว่าเดิม อันนี้คือความอันนี้นะ แล้วดูมันของหนึ่งอัน หนึ่งอัน นี่เป็นไง สวยด้วย ก็ถือว่า เฟี้ยวอยู่นะครับ ถ้าเกิด อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสายฟ้า สายฟ้าเนี่ย อันนี้ ปึ๊บ บุ้ม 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 เนี่ย ทำให้โลกเป็นหลุม แต่อันนี้จะเป็นอาการผ่าครั้งเดียวนะ ไม่ได้สร้างหลุม แค่นี้ เนี่ย แค่นี้นะครับ แล้วก็แค่นี้ แค่นี้ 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 นี่ โอเค <coughs> ทำไม อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เจ็บคอ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นตรงเขาเรียกว่าอะไรพิซซ่า พิซซ่าก็ไม่มีอะไร ก็แค่เป็นบุ๊บ ไปเจาะ โบ อันนี้นี่ อันนี้ก็ทุกคนน่าจะเห็นไปแล้ว อันนี้เป็นลูกบอล แล้วก็อันนี้เป็นปกติลูกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจานดาวเทียม นะให้ดูหน่อย ดูได้ที่สว่างสว่าง ฟืบ ก็ยิงนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็จะทุกคนก็น่าจะรู้ก็คือปี้มีประตักปุ่มเรียบร้อยแค่นั้นแหละ อันนี้นี่แหละ อันนี้ก็ไม่ได้เจอ อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว ขอข้ามนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นอาวุธใหม่ เฮ้ย หรือว่าคลิปนั้นเอาไปแล้ววะ ช่างเถอะ นี่ก็จะเป็นต้นคริสต์มาส เอา แทงมือ อันนี้ก็เหมือนอันนี้ แต่ว่า นี่นะครับ ฟืส่วนอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ก็คือเหมือนเปลี่ยนมานะ ส่วนอันนี้ก็ ปุ๊บปุ๊บ อันนี้จะมี คลิปนั้นน่าจะเอาไปแล้วนะ โอเค นี่อาวุธนี้แหละ นี่นะครับคือลำแสง อ่ะ นี่คือลำแสงสีส้ม อ่ะ อ่ะ ลำแสงสีส้ม แล้วก็อันนี้ลำแสงเย็น แล้วก็อันนี้ลำแสงสีดำ นะครับ ผมว่านะครับสีดำอาจจะแรงกว่า ส่วนนี้ก็จะเป็นดาบ lightsaber บาบาบา ถึงโซนนี้แล้วนี่ไง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ อันนี้คือ ยู เอฟ โอ ปกติ อันนี้คือพวกฐานทัพ ระดับฐานทัพของ ยู เอฟ โอ อันนี้ก็จะเป็นยิง เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวขอเร่งความเร็ว เนี่ย แล้วก็จะรวบรวมเนี่ย เห็นปะ รวบรวมมาตรงกลาง แล้วก็จะพ่นออกไปคือ นะครับ อ่า มันหายไปแล้ว แล้วก็ปึ๊บ อ่า อันนี้เป็นอีกอันนึงนะครับ ปกติอันนั้นคือพ่นลำแสงออกมาใช่ไหม อันนี้จะเรียก ยู เอฟ โอ ออกมา เป็นไง มาดูกัน อ่ะ ขอเร่งความเร็วนะครับ นี่เห็นไหม มันจะ เรียก ยู เอฟ โอ ออกมานะครับ ไม่รู้เส้นสุดที่เท่าไหร่ เขาก็คือยิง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  อ่า เนี่ย แค่นี้ ก็หายไปก็นานอยู่นะ โอเค อันนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนคลิปนั้นรีวิวไปแล้ว แต่ให้ดูอีกรอบก็ได้ นี่ อันนี้น่าจะเป็นแบบนี้ นี่เรื่องของเรื่อง มันก็จะยิงยิงยิงแล้วก็เรียกแล้วมันลงมาเต็มเลย นี่ครับ อัน นี่คือปกติ ปกติจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มันจะมีแบบ อันนี้ก็เป็นแบบสีน้ำเงิน นี่ แล้วก็แบบสีเขียว นี่เป็นไงแบบสีเขียว ก็จะมีสามสีแดงน้ำเงินเขียว นี่ต่อไปจะเป็นสีเหลืองกับสีม่วง โอเค มีแค่นี้นะขอรีเซ็ตแป๊บ จากนั้นอันนี้ก็จะเป็นแบบจะเคียงข้างมา เนี่ย แล้วก็อันนี้ล่างสอง จะใหญ่กว่ายานเก่า แล้วก็บาเรียสีฟ้าด้วย อ้าว ยิงกันเอง เผ่าพันธุ์เดียวกันยิงเลย โอเค อันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวอาวุธที่ทำให้ลูกแตกได้เลยเดี๋ยว อันนี้คือแบบแรกนะครับ จะเป็นแบบนี้ นี้นะครับ แบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ยิงไป เติมด้วยความเร็วนะครับ นี่ แล้วก็จะทำให้โลกเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็แตก แล้วคุณก็จะปลดล็อกความสามารถหนึ่งความสามารถ อืม จะมีแค่นี้เหรอ ต่อไป จะเป็นอาวุธแบบ อันนี้จะแรงกว่าเดิม แล้วก็รูปทรงเปลี่ยน ถ้าลิงไปที่ทะเลได้ นี่รูปทรงมันจะเปลี่ยนเท่ๆกว่าเดิมเยอะ ก็คือ นี่แล้วดูความแรงเจาะอย่างกับ ลำแสง นี่ก็จะมีแค่นี้แล้วก็ทำให้โลกแตกได้เหมือนเดิม นะครับ โอเค อยู่ในดาวปลาหมึกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝูงแมลงบินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เนินครับ ที่รู้ๆคือ damage ก็เบามาก เนี่ยแค่นี้แล้วก็ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนอนอวกาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนอนอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นเหมือนหุ่นยนต์ เป็นหนอนหุ่นยนต์มั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนหนอนเป็นมังกรนะครับไป โอเค reset โลกกันเถอะ อันนี้ก็จะเป็นกาขึ้นกาคาขึ้นอะไรเจาะโลกแล้วก็โลกไป ส่วนอันนี้จะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ ปึ่ม แล้วก็จะอีกร่างของมันก็คืออ่าพ่อหนุ่มชายชาตรี ปึกปล่อยเข้าไป ซึ่งผมว่า เดี๋ยวขอเทียบ อันนี้คือสีม่วงนะครับ นี่ ความแรงของสีม่วง อันนี้คือความแรงของสีน้ำเงินนะครับ ชายชาตรี ผมว่าก็พอๆกันนะ แต่ว่า สีนี้อาจจะแรงกว่านิดหน่อย สีน้ำเงินเนี่ย สีฟ้า โอเค แล้วก็มาดูเจ้าหมากันนะ เจ้าหมาตอนนี้ผมก็มีสองร่างแล้ว โอเค ก็จะมี อืม แค่นี้ ฟื้นฟูเลเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นนี่เดี๋ยวไปฟังเสียงชัดๆ นี่นะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ ก็ช่างมันเถอะ นี่ก็คือผมปรับ slow แล้ว อ่า ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นเสียงมีมนะครับ แล้วก็เป็นหมามีมด้วย ปึ๊บจะ นี่แล้วก็จะสะเทือน เนี่ย เท่ดีเหมือนกันนะ สะเทือนเยอะมาก โอเคก็จะ มีแค่นี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากขึ้นครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ